โอ้อยากกินเอ็มลอยได้ปะ เอ็มลอยคืองาม
อยากกินเอ็มร้อยไป
เอ็มลอยคืองามแต่เนาะ
อยากกินคนสื่อก็อยากกินนะคนขายนี่อยากกินเอ็มร้อย
งามงามเอ็มลอยงาม
คือจูตลอดว่าอายนี่ต้องผิดหวัง สักวันต้องน้ำตาพัง แล้วรู้ว่าจนนอนปวดใจ
มือยังบาดเลย
เพราะกีฬา บอก ที่พอรู้อยู่ในใน
นิสัยเนาะ
ว่าน้องกำลังมีภัย แทรกใจให้เขาเกิดหา
โอ้ยพอผู้สาวดูอะไร
สั่งหัวอาย
เป็นหลายๆได้ลูก
น้องบ่ต้องมาสนใจ สิทุ่มเอ็มร้อยห้าสิบ ละขอสระอาจารย์
ทุกอย่าง
ทุกอย่างขอ
เอ็มร้อยขวดนี้
โอ้ย
ขอกินผู้เดียวเด้อนะ กินแล้วสิดีดกระซ้าง เด้อนางเอ็มร้อยงามงาม
ดีดแล้วไปลองเพลงต่อ
เอ็มร้อยขวดนี้ กินแม่สู
สมมุติล่ะเป็นพรีเซนเตอร์
เว้ย
ขอบคุณครับ
กูว่ากินเพราะเอ็มร้อยคนละก็เจียมเซนเตอร์
ร้อยห้าสิบด้วยครับ
เอ็มร้อยจังไหนมันมีแต่ขวดงามๆแท้
โอ้
เฮ็ดมาใหม่ลูกพี่
นี่
มันเลยงามบ้าแม่นครับป้าด
ไอ้
ขอบคุณเอ็มร้อยห้าสิบนะครับ
ไอ้
เออ
เพราะว่าล่ะบ่งาม
ได้ยินข่าวมาแว่วๆอยู่
ใส่ให้หนาวบังดู
ได้ยินข่าวมาแว่วๆอยู่
แม่ว่าจังไหน
ได้ยินว่าอันนางเอกคณะมนุยปุ้ยว่าอาบน้ำแม่นก็สิ
แหมมันแค่ด่านขึ้นอีกแล้ว
ผู้ใดบอกชุดจะฟังไอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พระเอกการใช่แล้ว
เจ้าเจ้าว่าท่านไหนเอ็มร้อยบาจัน
ว่าแล้วเนาะ
อ่า เอ็มร้อยบ่ครบครับทีละกูบ่แม่นอันนี้
แน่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 โอ้ยเนาะโอ้นี่ไหนคนเนาะ
เฮ้ยนี่ล่ะนี่ใช้กลัว
เริ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ
เออ
นิสัยดีแท้จริงเริ่มออกแล้วค่ะพี่น้อง
นี่นะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับพร้อมกับภาพยนตร์ไทยอ้อนนะครับเอ็มร้อยห้าสิบนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือส่งคือส่งเมาล่วงแถบอะดิ
บนรวงยังไงอ้าวมันบ่เป็นหกสิบผู้ลือนี่
หกชีพบอกไหนอีก
ก็นี่ดิเอ็มร้อยห้าสิบสิบบาทกว่ากันกับร้อยหกสิบพอดี ไม่มี limit ชิปผมไม่มี limit
เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ชีวิต
นะตั้งสติ
ไม่มี
ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
เออ
ขออนุญาตกินซะก่อน
ค่ะทักทายพี่น้องทางไลฟ์สด ห้าพันเจ็ดร้อย ท่านนะคะ ทาง YouTube นะคะพี่น้องคะ
ไปที่กินแล้วได้อาจารย์
ตอนนี้กลุ่มปิดนะคะ สี่พัน กว่าท่านแล้วนะคะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าขอกินเอ็มร้อยก่อนแป๊บอาจารย์ขอจะกินแล้วเด้อสามสองหนึ่ง
เสียงกินไหม
กินตอนไหนอ่านใส่หอดเศร้าเลย
เจ้าแน่หวังแล้วเจ้า
เศร้าเศร้า
ปู่ครับ มีเสื้อขายหน้างานแล้วครับ ปู่เคฟโอ้ ปู่พระดา
ตั้งแต่เอ็มร้อยก็ผูกงามๆเขายังเบิร์นกูปูเป็น
วันนี้รถแห่มีไหมพ่อเข็มแจ้ง เอฟ ซี หน่อย
พี่น้องถามมาหลายครับรถแห่มีบอ
ครับ
มีครับผมนะครับสองคันนะครับ จอดอยู่โดมนะครับ
โอ้ยอ๋อได้มาเล่นพี่บอจะได้เพิ่นถามกันนะ
โอ้บ่ได้เอามาจักแต่ว่ามันสิถามจ้างเนาะจ้างได้ครับนะครับสิบสองล้อกำลังไปทำนะครับผม
ผมกำลังไปเห็น
แม่นกำลังไปเฮ็ดนะครับก็ถามว่าสิบสองล้อมาเล่นบ่ไอ้ไอ้รถแห่เล่นไหมแสดงไหมวันนี้ไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่ามีไหมมีนะครับที่แรกว่าเดี๋ยวมาเล่นล่ะบอสว่าเอ้าก็ต้องดอกอันพี่ใหญ่ว่าซั่น
ครับ
ไปรายการแมวล่าโลดว่าซั่นอืมข้อยก็เตรียมนักร้องเตรียมนักดนตรีของมาเต็มกองอาญาอยู่โดมพุ่น
โอ้
ยากขอใจค่าแห้งมาดีละบาด
เจ้าเขามาสิเซ่เล่อยู่หน้าห้านนี่พอมือแรก
ค่ะ
กันกันก็เลยว่าอันบ่เป็นหยังดอกสู
เออเออ
บ่ได้เล่นรถแห่เต้นแม่นอยู่หน้าห้านที่ล่ะก็เลยว่า เออ
พอดีเลย
เพิ่นใจการแห้งคือเก่าล่ะก็เลยว่าอืมนะมึงรอฮอดใช้ละเพียงอ่ะ
ฮะอะไร
เออลืมว่าสิเว้าสู่ฟังพี่น้องมาอันยืนทราบลาบอยู่เนี่ย
ครับผม
เมื่อคืนบอสโจเว้าพื้น
ว่าจังไหนลูกพี่
เดี๋ยวเสียงบังไฟเสียงเช่าละไปเอิ้นเพิ่นมาอันชุ่มผู้ปูสาดนั่งอยู่พุ่นอันมุเจ้าอย่าฮู้บ่ว่าบอสโจว่าพื้นมุเจ้าจังไดมาพี่เด้ออ่ามาเว้าคักคักเว้าจนเบิดจนหลอดจนเกลี้ยง
สั่งบาท
เออเว้าทุกขู่ทุกคนนี่คือจังพี่หนูแดงนี่แล้วก็เว้าเด้
ว่าจังไหนลูกพี่
อือพี่หนูแดงนะบ่แล้วว่า
เออ
ถ้าเบิ่งน้ำมือแล้วสิมาเบิ่งสาวหน่อยเพชรบันแท่งแล้วว่า
เออ
เออ
แม่นคมละวายอีหลีตัวนี้
แม่น
โอ้ย
บัตรร้อยสี่สิบบาทเราสิซื้อเหมาให้ศิลปินพร้อมพุ่นน่ะแล้วว่าน่ะเออ
พี่หนูแดงไม่ซื้อ
หนูแดงเนี่ย
ห้าสิบใบ
เออจังแม่นบ่แม่นดอกกูก็ว่า
นาแดงแล้วอันช่วงนี้นะครับอ่าพี่อ่าพี่พี่แม่แม่ที่อยู่หน้างานนะครับ ตอนนี้เรามีเสื้อคายอ้อมาขายที่หน้างานแล้วนะครับ
ครับผม
คนไหนสนจิตสนใจนะครับ สามารถแวะไปชมได้ครับ ใส่แล้วรวยใส่แล้วปังนะครับผม
ใส่แล้วคายครับผม
ค่ายอย่างอี
คายโอ้คายโอ้เจือคายโอ้
เอาพี่น้องครับผมในช่วงนี้นะครับเพราะว่าหลายอย่างทางเดียวให้พี่ป้อมแปมนะครับไปล่ำพี่ให้สู้พี่น้องฟังนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้ามุเจ้าซื้อแล้วไปเสือคายอ่อนผู้ใดบ่ทันซื้อยกมือขึ้นไปซื้อไปซื้อ
พ่อพ่อ
ครับ
เราบ่ได้สงสัยไผดอก
สงสัย
ต้องใส่ไป
เราอยากถามผู้หนึงอยู่
ถามว่า
ไปอีก
ผู้เจ้าซื้อไปลาซื้อเราได้ดิลาซื้อสองเมื่อสั่นผู้เด้
ซื้อไป
ผู้เจ้าซื้อไป
พอดิ
อันชื่อ
พี่
ไปซื้อซะแม่เขามาขายอยู่หน้างานผู้ใดไม่แย่พี่มันได้ยังมาบ่หัน
บ่คุยกันคุย
เอียงก่อนทางหัวหน้าไฮฟี่จะฝันเอาสิ
มึงจะว่าของสันเพิ่นให้
ก็ต้องอดอุดหนุนองค์กรก่อน
เพิ่นสิให้อยู่แต่ว่าจะงามใดเฮ้ย
เราต้องอุดหนุนก่อนก่อน
นั่งออกพลังตั้งสีได้เพิ่งเลย
เป็นร้อยห้าสิบบางก็ไม่ได้นะอยากลูกอยากคำเธออยู่ด้วย
เออเออเอออยากรูปอยากเข้ามีอย่างครับ
ค่ะ
เอ็มร้อยห้าสิบ
เอาพ่อเคมาเฮา
อีหยัง
มาล่ำชูพี่น้องฟัง
แม่กูไปหัดลำมาแต่เหิงเนาะบ้าน
เป็นสุดโตแล้วเจ้าบ่า
เออแล้วแต่ที่ให้เป็นหรอกครับเอาเอ็มก็โอ๊ยหาแนวมาบ้างขวดเอ็ม
มาลูกเกี่ยวมาพี่
เอาพี่น้องครับฟังเพลงเราฟังลำซ้ำเติมให้มันซึมอยู่เลยขึ้นจากน้ำบ่อไส้อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอีสานเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
ว่าให้ได้กินน้ำมูอยู่ไหมเอ็มไหม
ขอขัดจังหวะสักครู่ครับรถรถรถเก๋งตัวเอ่อฮอนด้าห้าแปดหนึ่งสี่
ครับผม
ขยับให้ด้วยครับ
ครับ
มุมนี้เพราะว่าจะเอาเต็นท์มาต่อตรงนี้นะครับทีมงานกำลังยกเต็นท์มานะครับ
ครับ เอาผมเป็นสองขั้นผลดินนะ
ท่านค่ะ
นิสสันนิสสันสีเทาของใครนะครับ ขยับให้ด้วยนะครับ
นิสสันเอ่อสามห้าสองสองร้อยเอ็ดนะครับผมนะครับงวดที่จะมานี่แหละนะครับเพิ่นเพิ่นค้างค้างงวดหมายถึงว่าเพิ่นค้างค้างงวดไหม เขาสีมายืด
เอายาวตัวเขาอาจารย์ไปเลย
ฝากเป็นล่ำเกี่ยวล่ำทางฉันล่ำสุดสะแนนค่ะ
มีหอดลำเกี่ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเขาเป็นผู้ผ่าใคร
ขออนุญาตเกี่ยวพอเด้อค่ะมื้อนี้เด้อค่ะ
เอ้ย
เอาเอิ้นอ้ายก็ได้
เออนอกกล้องจะเอินพ่อ
ค่ะ
เสียคือเปียกว่ะ
ขี้นี่บ่
ที่นี่แหละ
เจอขี้เยอะ
ละนอ เอาล่ะฮะนี่แล้วจังว่า ปลาลาเอ้ยแก้มไอ้ปลาลา
เลียนแก้มกูแล้ว
ปลาลาเอ้ยแก้มไอ้ปลาลาปาสนาปาสู่เจ้าสานา สาวปอมแปมมีสู้กะสิละมีแฟนกะสิไล
มึงอย่าตัวกูนะ
ละคันเจ้าใจหัวใจเข้ามาเบากันมาไอ้บ่ไลเออ
อ่ะรถตู้นะครับรถตู้รถตู้โตโยต้านะครับ ผมหนึ่งในสยามนครรังสิตนะครับขยับรถด่วนเลย แปดเก้าเก้าหนึ่งนะครับ
โอ้
รถตู้ขวางทางอยู่
ขอโทษค่ะ
โอ้ไม่ขออนุญาต
ผมเบิ่งเขาประกาศแน่เนาะเขาประกาศแล้วจะโก
ขวดใช้แล้วว่างั้น
โอ้โหรถตู้
โอ้ยรถตู้เอ้ย
โอ้ละนอนสัตว์
เขาบอกเขาว่ารถตู้ฮอดรถตู้ประกาศ
แล้วมาเบากว่าหัวข่อยหลังยังปึกอยู่
เอาไหมเอาไหม
โอ้ยละนอ
โอ้ยมึงปวดแขวสิ
โอ้ ไปขี้ไหนล่ะบัดนี้
ว่าหาหัวมาหอมไปถั่ว
โอ้ยละนอ นวลเอ๋ย
ให้อยู่มันอยู่อยู่
เอายาวทางสุดเสน่ห์แล้วกันค่ะ
เอาสู่เขามาล่ำไฟไส้เขา เอาพี่น้องผู้มาฟังร้องฟังลำลุกขึ้นฟ้อนย้อนโยไปนำกันนะครับพี่น้องเด้อ
เกี่ยวเกี่ยว
ผู้เบิ่งอยู่ทางไลฟ์สดกับลุกขึ้นฟ้อนนำกันได้นะครับ
เอาช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยว จากนางเอกพ่ออาบน้ำและพ่อภู
แม่นมาเด้อนายแม่นมาเด้อนายฟังเสียงเบาสมาบ้านเป็นเล่าคำเบาความอ่อยความบ่อยสมาบ้านใจจอยคำเบาพี่ชายฟังเสียงอายเบาโอยอ้อยสาวเบาเซวเดือนเซวดาว